สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบักเมี่ยงคนเดิมนะครับ ช่องเต็มปาก Channel มื้อนี้บักเมี่ยงสิพามากินอัน จักสิเอิ้นหยังล่ะครับ ตำขนมเส้น ยำขนมเส้นว่าซั่น ไปดูวิธีการทำได้ที่ช่องเต็มปาก Channel Facebook นะครับ แฟนเพจ อันนี้ผมก็ยำใส่ปลาหมึก ปลาหมึกสด ปลาหมึกกระดองครับ ใส่ลูกชิ้นปลา อู้ใส่หลายอย่างครับ ใส่หอยเชอรี่พร้อม ปลาหมึกก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆใส่เป็นโตพู้นเดะครับพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นสองจับแต่ว่ามันหั้กได้หลายหลาย มาเด้อมากินนำกันครับ ซั้นก็ลงมือเลยเนาะครับ <laughs> หิวแล้ว แล้วอย่าลืมไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเด้อครับ อยู่อั่น Facebook Fanpage เต็มปาก Channel ครับ พิมพ์เลยครับ เสิร์ชเห็นเลยครับ กินกับบักถั่วครับ ถั่วสดๆ มื้อนี้ก็มาคนเดียวครับ ศรีภรรยาเพิ่นนั่นฟิตเนสเพิ่นลดความอ้วน <laughs> ของเราก็หวานปากเลยล่ะครับ เปิดลองเบิ่งครับ เพิ่นว่า อันนี้ใส่ลูกชิ้นปลานำเด้อครับ อันนี้ลองห่อเบิ่ง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เข้ากันดีขนาดครับ ปะโธ่ ยำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่ปลาทูครับสูตรนี้ บักหอยเชอรี่
Oh no!
ปลาหมึก อัน ปลาหมึกนี่สดอีหลีนะครับ เพิ่นเอามาฝากนะครับ อันจากมหาชัย เพิ่นว่าเพิ่นไปอัน เพชรบุรี เพิ่นว่าเพิ่นซื้อแบบสดๆมาฝากนะครับ เป็นปลาหมึกกระดอง เฮ็ดเองครับ เป็นกระดองอยู่หลังปลาหมึกเลยครับ เมนูนี้อันผู้ใดลดความอ้วนนี่ก็น่าสิกินได้อยู่นะครับ แต่ว่าอันผมบ่ลดนะครับ ผมเพิ่ม <laughs> แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งนะครับ บ่ต้องใส่ปลาทู เฮาอยากหยังเฮาก็ใส่โลดครับ โอ้ย คักแน่นะ โอ้เทิงบักหอยเทิงปลาหมึกครับ โอ้ย <coughs> คักๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย เด็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย โควิดไปไสมาไสบ่ได้ก็เฮ็ดกินเองซะก่อนนะครับ <laughs> เบิ่งสูตรกับบักช่องเต็มปาก Channel ก็ได้ครับ ง่ายๆครับบ้านๆวัตถุดิบในตู้เย็น อันนี้ก็ลงทุนบ่ฮอด200เลยครับ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย สูตรนี้มันก็ใส่พริกเผาแหน่นะครับ บ่คือหมู่ <laughs> ลองไปเบิ่งได้ครับ ปลาหมึก คักอีหลีพี่น้อง เว้ย เบิ่งนะครับ เน้นๆ ปลาหมึกคันเราซื้อมาลวกเองครับ กรอบบักคักเลย ยำขนมจีน ผักนางเลิศเข้าไปพร้อมครับ เอา เด็ดขนาด ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย อยู่กรุงเทพฯ ใส่ลูกชิ้นปลาครับพี่น้อง เด็ดขนาด มีไข่ปลาหมึกพร้อมเด้ครับซื้อปลาหมึกสดมา
Oh no!
หมึกกระดอง <coughs> ผิดแต่ศรีภรรยาเพิ่นนั่นลดความอ้วนครับก็ซั้นก็ได้นั่งซวยนำกันล่ะครับ <laughs> ช่วงนี้ศรีภรรยาเพิ่นนั่นกำลังฟิตเนสครับ บ่เป็นหยังครับ แซ่บคือเก่าซดผู้เดียวเลย คักหลายนี่ไข่ปลาหมึก
Okay. Yeah.
ไข่ บักหอยเชอรี่ครับ ใส่บักหอยเชอรี่พร้อมเป็นตอนๆเลยเหรอ โอ้ย อยากให้ลองครับสูตรนี้ ใส่พริกเผาพร้อม สูตรบ่คือไผ โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว กัดหัวหอมกับพอครับ เน้นๆเลยครับ กินพวกนี้จั่งใดก็บ่อ้วนครับ เพิ่นว่าเป็นอาหารลดความอ้วนเพิ่นว่า พู้นแหล้ว ปลาหมึก เน้นๆ ผักอีเลิศ เอ้ย เข้ากันขนาดครับ ดอกนี้ครับ เต็มอีหลี เต็มปากอีหลีครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เต็มคำเลยครับ โอ้ครับ แน่นท้องแล้วบัด ปลาหมึกนี่สดอีหลีครับ โอ้ แต่ว่ามื้อนี้ครับ เพิ่นมีไข่ปลาหมึกแถมมาพร้อมนะครับ
Okay. Yeah.
ซั่นกะ สำหรับมื้อนี้บักเมี่ยงกะบ่ไหวแฮงอีหลีครับพี่น้อง โอ้ หลายแฮง เต็มจานนี่ 2 กิโลครับ มีแท้ แต่ว่ามื้อนี้กะ ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ Facebook Fanpage YouTube เต็มปาก Channel ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ตุ้งลิงตุ้งลิง ให้บักเมี่ยง Channel นะครับ โอ้ เผ็ดแฮงครับ เว้าถืกแน่บ่ถืกแน่ ซั่นกะสำหรับมื้อนี้กะขอ ลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ